ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอันดับแรกคือ เราสังเกตที่หน้าปัดนะฮะ เหนือคำว่า Eco เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ จะเปิดระบบที่เป็น off นะฮะ คือปิดไม่ให้มีระบบสตาร์ทในขณะที่เราเหยียบเบรกเมื่อเราคาดเข็มขัด ขณะที่รถวิ่งไปแล้วและหยุด ติดไฟแดงอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะลองเปิดนะ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู อันดับแรกเลยผมก็ ปิดมัน เห็นไหมฮะ หน้าจอจะขึ้น คำว่า off ทีนี้ผมจะไม่ถ่ายไปแล้วผมจะเอามือ เปิดมันก็คือระบบ เป็น อัตโนมัติ เห็นไหมฮะก็จะปิด ทีนี้ทุกคนสงสัยว่าจะทำยังไง ต่อไปทุกครั้งที่เราคาดเข็มขัดแล้วเมื่อรถวิ่งไปเนี่ย จะไม่ต้องเอามือเปิดปิด ไม่ต้องไปสนใจมันละ เดี๋ยวผมตามผมมาเลย นะครับ ผมมีวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผม ปิดก่อน ปิด ออนก่อน เดี๋ยวแบต เดี๋ยวไฟ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงง่ายๆสั้นๆนะ โอเค ทีนี้เรากลับมาดูที่ แบตเตอรี่รถเราเห็นไหมฮะ สำหรับระบบ ที่มี Start Stop นะฮะ ในรุ่น นะครับ Fortuner นะครับ New Fortuner ที่มีระบบ Start Stop ที่มีมาให้นะครับ มันจะมีไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับ ทีนี้ เราเปิดฝากระโปรง ขึ้นนะครับ แล้วเราก็เดินเข้าไปดูที่แบตเตอรี่ของรถเรา สังเกตที่ขั้วลบนะครับ ผมชี้ให้นี่ขั้วลบ ที่มีกันฉนวนเนี่ยคือขั้วบวก สนใจมันเราไปที่ขั้วลบ นะครับ เห็นปลั๊กนี้ไหมฮะ ปลั๊กเนี้ยโดยปกติเนี่ยผมชี้ให้ดู เอาผมแยกออกไปก่อน ปกติเดิมทีตรงเนี้ย ตรงขั้วลบเนี่ย มันจะมีปลั๊กตัวเนี้ยเนี่ยแหละ คือตัว Start Stop ที่ตัวต่อขั้วลบ อันนี้คือผมเนี่ยได้เอาเทปพันสายไฟพันปอก ที่ปกติเนี่ยเดิมทีถ้าผมไม่พัน อันนี้ผมขอโทษทีว่าผมพันไปแล้ว เหียดแกะและพันหลายรอบนะฮะ ให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ ปกติตัวเนี้ยมันจะครอบตัวนี้หุ้มเข้าไปเสียบ เดิมๆเลยที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยจะเสียบเข้าไปแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกของตัวมันเองอะ่ะ เหมือนสวิตช์ ปอกตัวผู้ตัวเมียที่มันจะมีตัวสวิตช์กด จะเป็นล็อกของมัน ตัวเนี้ยเดิมทีมันจะครอบอยู่ตรงนี้ เนี่ยคือเสียบไปนี้เลยเนี่ยจะอยู่นี้เลย ง่ายๆครับ แค่เอามือกด มันเป็นหางปลาของตัวครอบตัวนี้นะฮะ กดแล้วดึงถอยหลังตรงๆ ออกเห็นไหมฮะ แค่นั้นนะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาเก็บงานที่ปลายปลั๊กตัวนี้เห็นไหมฮะ ก็เอาเทปพันสายไฟพัน เนี่ยจะมาพันรอบ พันรอบตัวเขาเนี่ยคือหนึ่งกันน้ำไม่ขังกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือกันตัวเขาเองเนี่ย มีอะไรไป คือไปช็อตเกิดลงกาวอะไรอย่างเงี้ยนี่กันเฉยๆ เราแค่พันนะครับปิดมิดชิดบีบสัก 3 4 5 รอบพันไป นะครับ เมื่อไหร่ที่ เราจะกลับมาใช้เหมือนเดิมหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แกะแล้วก็เสียบเข้าไป เหมือนเดิมจริงๆไม่มีปัญหาเลยนะครับผมทำมาผมก็ลืมเอามาบอกเพื่อนสมาชิก นะครับเพราะว่าผมก็เบื่อเหมือนกันว่าบางทีรถมันมีเทอร์โบ บางทีเราขับไปต่างจังหวัดเนี่ย ก่อนที่เราจะดับเครื่องยนต์เลยอ่ะโดยทั่วไปอันนี้เฉพาะ ที่ผมใช้รถมานานหลายครั้งนะครับที่มีเทอร์โบเนี่ย ส่วนใหญ่ก่อนจะดับเครื่องผมจะต้อง warm อย่างน้อยๆต้องมี 10-15 นาทีคือจอดแล้วจอดยาวเลยนะ ไม่ใช่ขับโหเป็นร้อยเป็นพันโลแล้วก็มาจอดปุ๊บเนี่ยสำหรับรถที่มีเทอร์โบเนี่ย ส่วนใหญ่ของตัวในตัวผมเองผมก็คือจะ warm เครื่อง ให้น้ำมันระบายหรือน้ำมันที่ระบายเกี่ยวกับ เทอร์โบเนี่ยให้มีความ พองของความร้อนให้เบาลงอุณหภูมิให้ลดลงนะฮะแล้วค่อยดับ อันนี้ดับถาวร นะฮะอันนี้ในส่วนของ Start Stop ก็เหมือนกัน เราก็แหมเบื่อเหมือนกันบางทีขับปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็สตาร์ทเดี๋ยวอะไรเนี่ยมันมีผลถึงอันนี้โอเคระบบเขาอาจจะทำมาดีเรียบร้อยแล้วแต่ผมบอกตัวผมรำคาญ นะครับ แล้วก็ เอาเป็นว่า ผมแนะนำแล้วกันเราสามารถทำเองได้นะเป็น DIY นะฮะหรือลักษณะทำเองได้ครับไม่มีผลเสียนะครับไม่มีผลเสียหรือผลกระทบอะไรเกี่ยวกับสวิตช์ไฟนะครับผมไม่ได้ตัดต่อสวิตช์ตรงนี้ นะครับแล้วก็สวิตช์ on off ของที่ตัวปลั๊ก เพราะเดิมที ก็อาจจะมีใช้ C มาคร่อมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ ตัดวงจรอะไรมันเนี่ยตามผมไม่ต้องถอดเลยครับ ถอดออกเลยครับแล้วก็พันเก็บงานไว้ฮะเรียบร้อยแล้วก็เหน็บไว้แค่นี้เองครับไม่มีอะไรครับ ที่เหลือก็คือใช้งานปกติเหมือนเดิมไม่มีผลอะไร นะครับขับไปใช้คาดเข็มขัดจะเบรกจะยังไงก็ไม่มีอะไรขึ้นแต่จะมีขึ้นอย่างเดียวที่หน้าจอ มันจะมีตรงเหมือนหน้าจอเตือน เป็นตัว A ลูกศรก็คือ Auto Start Stop นั่นแหละครับมันจะเขียนว่า กำลังชาร์จแบตอยู่ก็คือมันก็คือเตือนเฉยๆระบบมันแค่นั้นเองฮะที่เหลือไม่มีอะไรครับ นะครับเพื่อนๆถ้าคิดว่า ท่านใดที่ขับรถแล้ว รำคาญเกี่ยวกับระบบ Start Stop ของ New Fortuner นะครับ ลองทำตามดูครับไม่มีผลรับประกันครับไม่มีผลเกี่ยวกับระบบไฟหรือระบบสวิตช์ เกี่ยวกับ อะไรทุกอย่างไม่มีฮะ 100% ครับผมทำมาแล้วครับ นะฮะ ยังไงก็ลองทำดูครับหวังว่าได้ผลและทุกคนน่ามีความพึงพอใจ นะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ